สวัสดีครับ Super Jeet Maker ช่อง YouTube เล็กๆ น้อยๆ ช่องเล็กๆของเราวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่คือเราหาโต๊ะทำงานมาได้แล้ว ก่อนหน้านั้นเรานั่งอยู่ตรงนู้นโต๊ะกินข้าวของเรานะครับ เราก็เลยไม่มีที่กินข้าว เราก็เลยต้องซื้อโต๊ะใหม่นะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่ของเราไปตามชมกันเลยครับ
เราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาตัวหนึ่งครับ เป็นโต๊ะทำงานเพราะเมียบ่นเอาของไปกองที่โต๊ะกินข้าวเยอะเกินไป เราก็เลยหาโต๊ะทำงานมาหนึ่งตัวนางเป็นคนตัดสินใจเองแหละว่าเอานี้ตามใจเมีย ราคาเท่าไหร่นะอ้วน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เรามาดูกันว่าประกอบแล้วหน้าตามันจะแบบ มาดูไซส์มันก่อนนะครับ ไซส์ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ เซน ความกว้าง ห้าสิบ เซน ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เซนนะ สีขาว เป็นยี่ห้อ FURDINI